พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลาง พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ในช่วง ต้นเดือนมกราพี่น้องเฮายังเป็นปียังเป็นต้นปีอยู่นะครับ นี่ผ้าพี่ผ้าน้องมาคัดเลือกเอาควายนะครับ สายพัฒนา สวยๆรอๆเลยพี่น้องเฮานี่นะครับ บู๊ยเบิ่ง สาวนี่นะครับ ผู้ใดหาควายผูพ่อพันธุ์กำลังออกมาให้พี่น้องได้เห็นหลายนะครับ นี่กำลังพัฒนาแบบแบบใหญ่แบบขาใหญ่ความสูงได้ นะครับจังสี่เลยพี่น้องเฮา มาจากกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่เนาะ
น้องกิ๊กค่ะ สวัสดีปีใหม่
น้องกิ๊กเนาะ
ม่วนบ่ปีใหม่
ถามอายบ่
ถามเหมือนสุคน
ถามหมดสุคนเอาตอบด้วยพี่น้องเด้อคอมเมนต์ตอบมาได้นะครับ นี่นะครับ
อ่ะน้องกิ๊กค่ะ
ครับ
พิกัดที่ตั้งอยู่บ้านวังทองตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคาม
ครับผมจักตัวมานี่
เวอร์มื้อนี้มา สาม ตัว
สามตัวหนึ่งนุ่มรอ
ค่ะ หนึ่งหนุ่มรอ
นุ่มรอนะครับอายุหน่อยๆ
โอ้ ย <laughs> ข้างขี้มูกทุกคน
<laughs> หนึ่งนุ่มรอกับสองสาวเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาจับ
หนุ่มหล่อกับสองสาว
เอาเบอร์โทรครับบ่ได้
อาเบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งหนึ่งสามจ้ะ
หนึ่งหนึ่งสาม
แม่น
นี่
เอามา
รายละเอียดมาเลยครับตัวแรกแหกมันเฮา
ตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นลูกเจ้าเบิ้มพันล้าน
ลูกไส้ของเบิ่มพันล้าน
อายุ เข้าขวบแล้ว
หนึ่งปีเนาะ
จ้า
นี่นะครับเขาขวบพี่น้องเฮา
ความสูงนี่ได้ร้อยร้อยสามหา
ร้อยสามสิบห้าพี่น้องเฮาแต่ว่าถ่ายนกดีเนาะ
จ้ะ จ้า
ถ่ายนกแทงขาดีนะครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมปลดเสียกให้เพิ่น
ว่าปวดให้เนี่ยค่ะ มันสั่น มันเจาะ เอออดว่ะ
นี่
นี่
เขาพ่อเคืองหูนี่แหละพี่น้องเฮาแต่ว่าหัวโหนกใหญ่ใหญ่พี่น้องครับ
เขาติปี หูใหญ่ๆ
โอ้ยแข้งขาพี่น้องเฮาเลยเด้อ นี่นะครับ แข้งขานี่โพดดีพี่น้องเฮาพุ่น ต้นตัวลำชิงเขาข้อดีเนาะ
จ้ะ
เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
หน้าก็สวย เขาก็เปิดดีขาก็ใหญ่
หนา หลวมดีนะครับหนังน่านหนังนี่ย่านเตเละเลยพี่น้องเฮาพวกนี้แข้งขาได้เบิดพี่น้องเฮา
สวนเข้าไหม
หน้าตารอ นะครับเบื้องง่ายๆสังเกตง่ายๆพี่น้องเฮาถ้าขวัญเอ่อทานสนเข้าใหม่ๆนะครับ อ่าดังเพิ่นสิเหม็นพี่น้องครับสิเป็นกินอยู่พี่น้องเฮาตัวนี้คือกันเนาะ
จ้ะ
เนี่ยนะครับดังยังเป็นกินอยู่ด้วยพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเบิ่งเอาแข้งขาใหญ่ดีนะครับหนึ่งปีสูงร้อยสามสิบห้าอยากได้จักบาท
หนึ่งปีสูงร้อยสามสิบห้านี่เปิดไว้ งามๆสวยๆตามตัว ห้าหมื่นห้าพันบาทส่งฟรี
ห้า ห้าหมื่นกับห้าพันบาท
จ้ะ
ส่งฟรีพร้อมเนาะ
ส่งฟรีพร้อมใจไง
มาเบิ่งจ่อๆใกล้ๆพี่น้องเฮาบัดนี้พุ่น เอาเบิ่งโค่นเขาใหญ่ดอกเขาใหญ่เนาะ
เอามึงเขาเขาใหญ่ เขาใหญ่หนาสวยจ้ะมึง
โอ้หนายังรอเด้อพี่น้องเด้อ หัวโมโมเลยนะครับ
นี่
พุ่น อันนี้ล้อแท้นะครับอันนี้ล้อแท้อันนี้คือคือ
รอค่ะรอรอ รอเลย
หน้าตาล้อนะครับหัวโหนกใหญ่แห้งนะครับ แล้วก็เนื้อหนังเนาะ
เนื้อหนังได้
เข่าข้อนี่ข้อไก่พี่น้องเฮานี่คือเพื่อนเขาเอิ้นคุ้ยข้องามนี่ ข้อปลาเข็งนะครับนี่มันเสมอไปกันไปเบิดเลย
มันไล่ดี
มันไล่ดีนะครับจับยกขึ้นยังได้เด้พี่น้องเฮาตัวนี้ยังเพิ่นว่าท่านจับยกเลยนี่จับยกขึ้นเลยครับ
ยกดี
นี่นะครับเพิ่นสิหัวสูงดีเด้อพี่น้องเด้อคุณ ข้อเพิ่นสิตั้งนะครับ นี่ แข้งขาเล็บเบิ่งเอาเลยพี่น้องครับมันเอาถ่ายพี่น้องละเอียดเลย
เล็บก็ดี
เท่าไหร่ก็อยากได้
ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้าอยู่เท่าไหร่ครับ
ถอยหลังสวยๆนั่น
ตึ๊บโอ้ยเบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยเด้อคุณท้ายยกนะครับ สไตล์เบิ่มพันล้านคือที่เด็ดเงาหางพี่น้องเฮามาเบิ่งครับ เบิ่งเลยท้ายนี่บีออกเลยเด้อพี่น้องไอ้พุ่น เบิ่งเนี่ย อ๋อเงาหางใหญ่แห้งนะครับเบิ่งเบิ่งพี่น้องเฮาอันนี้คือตอนตอนที่เพิ่นกินนมอยู่นี่เพิ่นสิอ้วนเด้เนาะ
จ้ะ
ในลักษณะเบิ่งแบบนี้เนาะ
น้ำนมดี
เงาหางใหญ่นะครับ
ตัวนี้แม่ก็สูง
ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ร้อยสี่สิบห้า แม่ร้อยสี่สิบห้า
ใบหลอดครบ
เอกสารมีใบหลอดครบนะครับ
จ้ะ
เอาเบิ้งต้นตัวเบิ้งลำชิงให้คักๆพี่น้องเฮา แล้ว มาเบิ้งไข่เพิ่นบาดนี่ เบิ้ง ไข่ขาวคอนรอนพี่น้องเฮาบ่บิดบ่เบี้ยวเสมอดีนะครับย่อน งามไข่งามพี่น้องเฮาตัวนี้ไข่งามท้ายงาม เงาหางงามถือว่าได้ นะครับแข้งขาถือว่าได้นะครับ
ไอ้ไข่หวาน
เจ้าไข่ยังก่อน
ไข่หวาน
ไข่หวาน
จ้ะ
เอาหันหน้ามาครับบัดนี้
<laughs>
เจ้าไข่หวานพี่น้องเฮา
เจ้าไข่หวาน
เบิ่งปากใหญ่ครับเนาะครับเนาะ
เนียนจ้ะ
เปิด
เป็นได
ปากใหญ่นะครับ
งามบ่มีบ่งตีดอกงาม
ใบหูใหญ่
จ้ะ
เนาะ
หัวโหนกไง
มาเบิ่งหน้าเอิกเพิ่นบัดนี้
คุณน่ะ
เบิ่งเลยนะครับ
หน้าเอิกเต็ม
เอาหมุนมาทางแดดครับหมุนมาทางแดด อ่ายืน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 
อ่ะยืนชึบ
ให้พี่น้องเบิ้งเอิกนำมันบ่หลายตัวพี่น้องเฮาพิจารณาเบิ้งเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยหาเทียพี่น้องอยู่ไกลนะครับบ่สามารถเบิ่งตัวจริงได้นะครับนี่เบิ่งเอาเลยพวน เอิกใหญ่ปากใหญ่หัวโมโมนะครับพูดอ่ะ ดอกเขาใหญ่โคนเขาใหญ่นะครับ เขานี่ส่งขั้นซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ อัตลักษณ์งามรอ พวนขาแข็งอุ้ย หาหมื่นหานะครับ คนละอายุนะครับแล้วก็คนละดูกละเดียวเลยพี่น้องเฮา กับหลายๆตัวที่ผมทายมาพี่น้องเมื่อเอา เนื้อหนังแข้งขาต้นตัวลำคิง หน้าตาความรอเพิ่น
เอาไปจับ
หูเชื่อง
เอาไปจับสัตว์ได้เลยค่ะ
ห่วยมันไม่แม่นจับสัตว์แล้วขันตัวของเสีย
เอา
จับสัตว์ก็เอาข้วยจีป้อหน่อยเท่าแล้วอันนี้ได้บดสุแนวนี่พี่น้องเฮานี่
อันนี้เอาไปดมก้อนเอาไปดมก้อน
ว้าดปากยังไม่ดังแง่เนี่ยของเนี่ย ปากแง่ดังแง่พี่น้องครับตาโป ก้นเขาได้ใบหูใหญ่ขาว เชื่องดีพี่น้องครับจับนี่ เข่าทาเลยพุ่น
เชื่องจ้ะจับง่าย
ว้าดขาใหญ่ครับเด้พี่น้องเฮาพุ่น
จับง่ายบายง่าย
แม่ร้อยสี่สิบ
สี่สิบห้า
แม่ร้อยสี่สิบห้าพี่น้องครับ ปาด ไปเบิ้งไหนเนาะ
เมืองใด
เอาไปเบิ้งตัวต่อไปเฮาตำเหนียวมีเนาะ
บ่มีค่ะ
ส่งฟรีคือเขา
ส่งฟรี
ไปเบิ้งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องครับ ผู้ใดหา สาวน้อยไปปั้นนะครับเดินสนามประกวดนี่เด้อพี่น้องตัวหนึ่ง หัว หัวงามนะครับเป็นควายหนางามเลย นะครับต้นตัวลำชิงแข้งขาโบกแข้งโบกขาดีตัวนี้นะครับเป็นควายสูงพี่น้องครับ รายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกเก้าเจริญ
ลูกสาวเก่าเจริญอายุ
อายุเข้าปีแล้วค่ะ
เขาปีเนาะนี่นะครับหนึ่งปีพี่น้องเฮา
จ้า
ขาหลาย
ขาหลาย
หนึ่งปีสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูงร้อยสามสามสิบสามค่ะ
ร้อยสามสามเนาะ
คันว่าดีๆได้ไกลก็นี่อันนี้วัดเช็คหยา
อืมเอานี่เด้อพี่น้องเด้อต้นตัวลำชิงนะครับเบิ่งเอาเลย อุ้ยหนาพี่น้องเฮา
เชื่องค่ะเชื่องบายง่าย
เบิ่งครับ ปีหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้เอกสารคือมีกันเนาะ
ผู้เฒ่าก็บายได้ เอกสารครบค่ะ
นี่พี่น้องเฮาโอ้ยปากใหญ่ดังใหญ่นะครับหัวหนกหนก
หัวโหนก
เขาข้อดีโต๊ะลำเลียงจังหน่อย
แม่น
นี่นะครับ โอ้ขาเข่งดีดีพี่น้องเฮา
ผู้ใด หญ้าหลายๆมาเอาไปเลี้ยง
ขาเหยียดดีนะครับ พูดนะ เบิ่งเอาเลยถ่ายไกลๆไกลๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับถ่ายยกสูงดีเนาะ
จ้ะ
จะได้เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้อยากได้ เจ็ดสิบเก้าค่ะ
เจ็ดหมื่นกับเก้าพันเนาะ
แมนส่งฟรี
หนึ่งปีสูงร้อยสามสิบสาม
จ้ะ
ลูกสาวเก่าเจริญ นะครับแข้งขาใหญ่พี่น้องเฮาตัวนี้แข้งขาใหญ่กระดูกดี เล็บดีเนาะ
ตาม ตามความสวย
มาพุ่น มาหันหน้าสวยๆเบิ่งมาเนี่ย
นี่ค่ะ
อุ้ยพุ่นพี่น้องเฮา
เมืองเขา เฮ็ดติปีอยู่
เขาพอเพิงเขาพอเพิงหูอันนี้บ่ได้ตกได้แต่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เฮ็ดติปีอยู่นี่
เขาธรรมชาติเลยนะครับนี่เขาเป็นเสียนธรรมชาติเลยหัวโมหัวโหนกดีนะครับ พุ่นน่ะเบิ่งหน้าตาเพิ่น
เชื่อง
โอ้ยปากไง
ผู้เฒ่าก็บายได้เด็กน้อยก็บายได้
โอ้ตัวนี้หน้าสวยแห้งพี่น้องครับหน้างามเลยล่ะ เนี่ยเนี่ย
เอาไปถือหัวอาหารจังสี่เหลี่ยมก็นี่เนาะ
อันนี้กินเป็นไปนี่
บ่ค่ะ
บ่บ่ทันได้ให้กินเนาะ
บ่บ่ได้ให้กินค่ะ
โอ
ไปถือ้หัวอาหารเด้อผู้เอาไปนี่ไปใส่หัวอาหารมึงนี่เหลี่ยมมอง
ห่วยคันเอาไปปั้นเดินสนามก็สิได้ให้กินอยู่แล้ว
ของหนูมันส่วนหลาย
ป้าดพี่น้องเฮาเบิ่ง เอาพูดน่ะ ยืนขาหลังเหยียดครึ่งหนึ่งเลยนะครับแข้งขาใหญ่ดีดีพี่น้องเฮา
ยกดีดี
เบิ่งเลยนะครับพูดน่ะแข้งขาใหญ่ดีข้อกงข้อกายดี แข้งขาเรียบเรียบได้นะครับต้นตัวลำชิง อ่าสำคัญคือหน้าตาสวยนะครับปากใหญ่ดังใหญ่
จ้ะ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นเก้าพัน
เก้าพันบาทพี่น้องเฮา
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกพี่น้องครับ
อยากได้มาโทรคุย
โอ้ปีหนึ่งเลยพี่น้องเด้อสูงร้อยสามสิบกว่าแล้วนะครับสามสิบสามเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับ โอ้ข้อนะพี่น้องเฮาปั้นหงนะครับข้อยกดีพี่น้องครับหัวเบาดี ข้อกายดีได้การเลย
พุ่นน่ะเบิ่งในเปียง
จุงมั้งครับจุงมั้งจุงง่ายปะ
จูงง่าย
อ่าจุงมั้งครับดังอ่อนดีปะ
โอ้ยผู้เฒ่าก็บายได้เด็กน้อยก็บายได้เนาะ
อืม อ่า
กระเทยก็บายได้
เอาวนมาวนมาพูดนะ เอายืนเบื้องวันนี้ท้ายหนาชัดๆให้เพิ่นเบื้องวันนี้ เออคนลีครับบัดนี้ เออแข้งขา หน้าเอิกนะครับ หน้าเขา พูดนะหัวหมูหมูเลยพี่น้องเฮา เออเบิ่งเลยนะครับ แข้งขาใหญ่อีหลีนะครับตัวนี้
แข้งขาใหญ่
พูดนะ ใบหูใหญ่ หน้างามพี่น้องครับหน้างามเลย
สาวปีใหม่
สาวปีใหม่เนาะ
กับไอ้ไข่หวาน
น้องสาวปีใหม่กับอ้ายไข่หวาน
<laughs>
โอ้ยอยากเป็นกระเทยเด้พ่อเดี๋ยวซิมไข่
สาวปีใหม่
โอ้จังจังพี่น้องเฮาแต่ละตัวเอาผูกไว้ตำนี้ว่ามีเนาะ
บ่ค่ะ
เจ็ดหมื่นเท่าไหร่ก่อน
เจ็ดหมื่นเก้าพันค่ะ
เก้าพันส่งให้พร้อม
ส่งให้ฟรีต่อรองได้
เออ ต่อรองได้พี่น้องเฮาเอา
ราคาห้องซื่อๆนี่ล่ะ
ราคาห้องราคาเปิดพี่น้องเฮาถูกตัวนะครับต่อได้ทุกตัวเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นี่นะครับเก่าเจริญไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอามาตัวที่สามพี่น้องเฮาโอ้ตัวนี้ขายาวแห้งพี่น้องครับ เอารายละเอียดมาครับ
ตัวนี้เป็น ทับโค้มโค้มโตค่ะทับโต เป็นร้านของเบิ่ม
ตัวนี้พอเพิ่นเป็นลูกไส้ของเบิ่มพันล้านนะครับ
แมนพ่อเพิ่นเป็นลูกเบิ่มบัดนี้เพิ่นเป็นสา
อ๋อ อ๋อเกิดจากการผสมโตผสมจริง
แมนจ้ะ
อ๋อนี่นะครับพี่พี่น้องเด้อนะครับนี่นี่ เอาง่ายคือพอรับจ้างตัวนั้นเป็นลูกเบิ่มพันล้านเนาะ
พ่อรับจ้าง เบิ่มพันล้านพ่อก็อยู่นี่ละ
ตัวนี้มีศักดิ์เป็นล้านเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮา
แม่นค่ะมาเมืองพ่อก็ได้
พอก็อยู่กับบ้านเฮาติ
แม่น
อยู่ใกล้ๆเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับแม่เพิ่นใหญ่ปานใด
แม่ร้อยสี่สิบเจ็ดอยู่ดิ
ตัวนี้แม่ร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่แม่นจ้ะ
นะครับ อู้อายุเพิ่นเท่าไหร่ครับนี่
อายุนี่ ปีสามเดือน
ปีสามเดือน
เชื่องเชื่องคือกัน
ความสูง
สูงร้อยสามสิบสาม
ร้อย
โอ้ยร้อยสามสิบห้าเจ้าก็ถามดู
เอาร้อยสามสิบห้า
เออข้อยก็ตกใจ
ห่วยตกใจยังไง
ตื่นเต้น
ห่วยจะตื่นเต้นถอบ่ได้ส่วนไปแนวอื่นถามถามควายถามสื่อควายซื่อๆเนาะ
<laughs>
บ่ได้ถามเอาควายให้เนาะ
เอาหาเส้นไปแนวอื่นเนาะ
บ่บ่ได้ถามเอาควายให้ถามสื่อควายซื่อ
ครับโอ้ บ่บอกน้ำเจ้าดอก
ทวน
เป็นหลานเบิ้มพันล้านสูงร้อยสามสิบห้า
อายุ
อายุหนึ่งปีสามเดือน
แม่
เป็นแม่เขาสูงร้อยสี่สิบเจ็ด
ร้อยสี่สิบเจ็ด
จ้ะ
อยากได้
พอรับจ้างอยู่บ้านเฮา
อืม
บาทที่นี่
อยากได้
มองสิเอา สี
อยาก่
หมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่นเก้าพันบาทเอาแสดงตัวนี้ไม่มีเอกสารเนาะ
จ้ะ เอกสารบ่มี
อ๋อเอาคือตรงๆเลยพี่น้องเด้ออ่าบ่มีก็คือบ่มี
บ่มีก็คือบ่มี จ้ะ
แต่ว่าเบิ่งเอาพี่น้องเฮาความใหญ่ความสูงขาเพิ่นโอ้อีพออยู่อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ผู้โทรหาผมมื้อนั้น เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออีพ่อใหญ่อีพ่อใหญ่พ่อใหญ่แจ้งบ่เหรออยู่ทางสีเกียรตินี่เด้อพอตัวหนึงเด้อนี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่นะครับนี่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 ขาใหญ่นะครับขาใหญ่แข้งใหญ่ เบิ่งเอาพอเบิ่งเอาเลยนี่นะครับ
ตูลำตูยาว
ลำโตยาวขาวดีพี่น้องครับ นั่น นี่พอบอกให้ผมหาให้ผมความสามารถผมบ่หลายผม แต่ว่าเห็นแล้วนะครับเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว นี่นะครับเบิ่งเอาเลยพอ นี่ละนี่ละนี่ละตัวหนึ่ง นั่น แข้งขา ตัวนี้สองสันเด้อพี่น้องเด้อนะครับจิ้มสองสันตัวนี้จิ้มสองสัน
ตัวนี้ใหญ่อยู่เด้
เขาเพิ่นอ่ากำลังสีเหลี่ยมเนาะโอ้กำลังสีบักเนาะ
แม่นค่ะ
นี่นะครับ
กล้วยเขาปีแล้วเนาะ
ห้วย ปีกลัวแล้ว
เออปีกว่า
นี่นะครับเอาหันดากมาครับบัดนี้
เอาหันดาก
หันถ่ายมาเอายืน
บ่เมืองดากคนติ
บ่เอาโอ้ยเดี๋ยวถ่ายคุยแล้วเกิน
<laughs>
<laughs> นี่พี่น้องครับเป็นได แข้งขาก้อยนะครับ จิ้มสองสั้นพี่น้องเฮาตัวนี้ โอ้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเฮาตัวนี้ ขาหลายนะครับสูงดีพี่น้องเฮาป้าดตัว บ่โดนครับเลี้ยงบ่โดนนี่ ได้ร้อยสี่สิบเนี่ยบ่โดนเลย
ขาหลายตัวยาว
เท่าไหร่ก็อยากได้
สี่สิบเก้าค่ะ
ราคา สี่หมื่นเก้า
ต่อรองได้
เบาๆต่อรองได้ส่งให้พร้อม
ส่งให้ฟรี
นี่เป็นไดพี่น้องเฮา
เว้าบ่ยากเว้านำหนู
เอา เอาตามเกียรติเด้อพี่น้องเด้อตามเอาพี่น้องมักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใด ให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามนะครับพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ เอาเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม
จ้ะ
มันงอหาแม่มัน
เบอร์โทรและเบอร์ไลน์
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
โทรติดต่อสอบถามต่อรองได้ค่ะ
เอา ต่อรองได้พี่น้องเฮาถูกตัวเด้อ เสียงดีอยู่ค่ะก็ม่อนพี่ลมไพ่พุ่นละพี่น้องเฮาพุ่นเอาสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำหรับนี้สักก่อนพี่น้องครับสวัสดีคร
อ่ะเสียงดี สวัสดีคั่ะ
บ